เจริญพรท่านสาธุชนทั่วโลกทุกท่าน นะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีนะเป็นช่วงสัปดาห์แห่ง วิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญมากเลย วันนี้ก็จะมาเทศเรื่อง วิสาขบูชากับการพ้นโลก บางคนบอกโอ้โหจะเอาพ้นโลกเลยเหรอเนี่ย ฉันเป็นคนใหม่เพิ่งเข้าวัดหรือว่าแต่ยังไม่อยากไปไหนเท่าไหร่เนี่ย มันจะเกี่ยวกับฉันไหมเนี่ย เกี่ยวแน่นอนนะเราจะได้ประโยชน์ทุกคนเลยตั้งแต่คนเก่าก็ดีคนใหม่ก็ดี แต่นี้ก็มีสองคำนะฮะคำว่าวิสาขบูชากับ คำว่าพ้นโลกเนี่ย หมายถึงอะไร ในที่นี้คำว่าพ้นโลกก็ไม่ได้หมายถึงว่า ไปสู่ดวงจันทร์ไปดาวอังคารไปดวงดาวต่างๆนะ แต่หมายถึงว่าความหลุดพ้นเลยหลุดพ้นจากอะไรหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ จากภพสามเลย พ้นโลกอันนี้นะ ส่วนวันวิสาขบูชาของเราเนี่ย เราก็ทราบโดยพื้นฐานอยู่แล้วนะฮะที่จะ พอทราบไปแล้วก็จะไปไวๆเนี่ย วันวิสาขบูชาก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่ง แต่ว่าซ้อนความสำคัญไว้ถึง3อย่าง3วันไว้ด้วยกันเลย คือเป็นวันประสูติด้วย วันตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย และวันเสด็จดับขันธปรินิพพาน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่น3 in 1เลย3อย่างใน1อย่าง3วันใน1วันเลยนะ ในวิสาขบูชาเนี่ยเรามาสร้างบุญบารมีโอ้คุ้มค่าเลยฮะ มันประสูติด้วยตรัสรู้ด้วย ดับขันธปรินิพพานด้วยฮะ แต่นี้วันวิสาขบูชาก็ตรงกับวันอะไร ก็ตรงกับ วันขึ้น15ค่ำเดือน6ของทุกปีเลย เป็นวันเพ็ญนะฮะ พระจันทร์เต็มดวงเลย สว่างไสว แต่ถ้าปีไหนเป็นปีอธิกมาสคือมีเดือน8 2หนก็ จะตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน7ก็ไม่ต้องกังวลตรงนี้ฮะก็เป็นการทดเวลาไป ทุกรูปแบบของการนับเวลาเขาก็มีทดเวลาหมดแหละ เช่นรูปแบบของ ปัจจุบันที่เราใช้อยู่ คำว่ายนต์เห็นไหมกันยายนก็30วัน ตุลาคมก็31วันอ่ะทำไมมันเดือนเหมือนกันทำไมมันเดือน วันไม่เท่ากัน กุมภาพันธ์ไปกันใหญ่เลย28วัน แล้ว4ปีก็มี29อีกนั่น ก็เป็นการทดวันทดเวลาไปของแต่ละรูปแบบไปฮะอันนี้ก็เหมือนกันนะ เราพุทธนี่ก็เหมือนกันนะมีบางปีที่ เป็นเดือน8 2หนก็ทดไปฮะเป็น15ค่ำเดือน7จากที่ปกติเป็น15ค่ำเดือน6อันนี้เราจะได้เข้าใจกัน ในวันวิสาขบูชาเนี่ย ไม่ใช่วันธรรมดาธรรมดา เป็นวันสำคัญของโลกด้วย คือ ประชาชนของโลกทั้งหลายที่จะยกย่องหรือยอมรับ ศาสนาเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะ บางความเชื่อบางศาสนาเนี่ย ประชาคมโลกเขาไม่ยอมรับ เลยว่าโอ้อันนี้ไม่โอเคเลยไม่ดีเลยก็มีเยอะแยะเลยฮะ แต่เราเนี่ย ประชาคมโลกได้ยอมรับวันวิสาขบูชาเลย ว่าเป็นวันสำคัญสากลของโลก โดยที่ UN ก็คือสหประชาชาติเนี่ยประกาศเป็นวันสำคัญสากลโลกเลย คือในการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญ ในคราวประชุมครั้งที่ 54 ธันวาคม 2542 เนี่ย UN หรือสหประชาชาติก็ได้กำหนดให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญสากลของโลก โอ้โหธรรมดาไหมเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะ และกำหนดให้มีการจัดกิจกรรมขึ้น ที่สำนักงานใหญ่ที่อเมริกานะฮะแล้วก็สำนักงานสาขาทุกปีเลย เช่นมีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเป็นต้นนะ นี่สังคมโลกอะ ยอมรับเลยนะ ยอมรับความเป็นพุทธยอมรับวันวิสาขบูชานะ ถ้าเรา คนไทยประเทศไทยไม่ยอมรับวันวิสาขบูชาไม่มาร่วมงานไม่ ทำกิจกรรมใดๆนะโอ้เชยแหลกเลย <laughs> เชยแหลกนะมันอย่าเชยกันเลยนะ ตอนนี้มาพูดถึงประเด็นว่าวิสาขบูชาเนี่ยถ้าว่าโดยสถานที่เนี่ยเป็นยังไงฮะ สถานที่ประสูติ ถ้าเราชาวพุทธเราก็พอรู้นะ ประสูติที่ไหน ชาวสัจถิตะประสูติที่สวนลุมพินีวัน แต่สวนลุมนี่มันไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยนะ ไม่ได้อยู่แถวพระรามสี่ในกรุงเทพในอะไรนะไม่ใช่นะ อันนี้อยู่ที่ ปัจจุบันอยู่ประเทศเนปาล นั่นสถานที่ประสูติของ เจ้าสัจถิตะก็ต่อมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่เราพอรู้แล้วก็ผ่านไปไวๆเลยฮะ แล้วสถานที่ตรัสรู้ล่ะ ก็อยู่ที่พุทธคยา ใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ใต้โคงไม้สีมหาโพธิ์นั่นแหละนั่งสมาธิโอ ตรัสรู้ธรรม นะเข้าถึงธรรมวันนั้นเลยนะ ทรงปล่อยวางทุกอย่างเลย เราถึงธรรมตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันนี้เลยแหละ วันวิสาขบูชาวันที่ตรัสรู้ธรรมนะ และวันวิสาขบูชาก็เป็นวันสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตรงกับวันดับขันธปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งท่านได้ดับขันธปรินิพพานที่ป่าสาลวัน เมืองกุสินารา ก็เคยไปอินเดียเหมือนกันนะฮะ เคยไปแล้วก็ มีญาติโยมก็ไปด้วยกัน ญาติโยมคนหนึ่งก็จะมาเปิดใจเลยนะว่า ตัวเองก็ถือว่าตัวเองเก่งประสบความสำเร็จในทางโลกนะ มีฐานะ มีลูกน้องในบริษัทอะไรปกครองอะไร มากมายเลยนะ ก็ถือว่าตัวเอง มีความเย่อหยิ่งในตัวเหมือนกันนะฮะมีความถือตัว หลายอย่างเนี่ย แล้วก็มาเล่าให้หลวงพี่ฟังว่าโอ้ที่หลวงพี่พูดที่กุสินาราตอนนั้นไปที่อินเดียอย่างที่ว่าไว้นะฮะไป สักการะสังเวชนียสถาน ที่ปฏิภาณของพระพุทธองค์นะ หลวงพี่บอกว่าให้ดูนะ ดู ก็มีรูปปั้นที่ แสดงเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ข้างหน้าเนี่ย ประทับนอน นะตะแคงขวาอย่างเงี้ยอยู่นะ ว่าคนที่ มีรูปสมบัติที่ดีที่สุดในโลกเลย ก็คือองค์นี้แหละ แต่ในที่สุดองค์ที่มีรูปสมบัติที่เลิศที่สุด ก็มานอนแบบนี้ ดับขันธปรินิพพานเรียบร้อย เสียชีวิตไปเรียบร้อยตายไปเรียบร้อยนี่พูดแบบชาวบ้านง่ายๆเนี่ย ผู้ที่มี ทรัพย์สมบัติมากท่านก็มีสมบัติมาก ขนาดจะมีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องนะกลุ่มทรัพย์ทั้งสี่จะบังเกิดขึ้นนะ หรือว่าเตรียมครองบ้านครองเมืองเป็นกษัตริย์นะ มีความพร้อมในพยศมากมายมีบริวารมากมายนะ แต่ท้ายสุดก็ต้องดับขันธปรินิพพานแบบนี้ หรือ ใครจะมีคุณสมบัติแบบท่านนะ จะมีความฉลาดเฉลียวปราดเปรื่อง นะเรียนจบ18สาขาตอน7ขวบเองนะโอ้โหเก่งมากมีความรู้ความสามารถมากทุกอย่างเลยนะ มีวิชามีความรู้ตรัสรู้ธรรม ปราบกิเลสปราบมารในตัวอะไรได้นะ แต่ท้ายสุดก็ต้องดับขันธปรินิพพานอยู่ดี โยมคนนี้บอกฟัง เลยลดความ เย่อหยิ่งในตัวเองเลยนะว่า วันหนึ่ง เราเก่งแค่ไหนก็ตามก็ต้องตาย ต้องตายเหมือนกันแหละ ก็เลยได้ข้อคิดตรงนั้นไป อันนี้พูดถึงสถานที่นะฮะ มาประสูติ ก็ที่หนึ่งตรัสรู้ก็ที่หนึ่ง ปรินิพพานก็อีกที่หนึ่ง แต่ มีนัยสำคัญอีกประการหนึ่งเกี่ยวกับสถานที่ ก็คือ สถานที่ภายใน เมื่อสักครู่ที่กล่าวมาเป็นสถานที่ภายนอก ว่า3แห่งก็3ที่ใช่ไหมฮะ แต่นี้มาศึกษาดูว่า สถานที่ภายในในการตรัสรู้แหละเป็นอย่างไร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ ไปขอไป ประสูติ ก็ ที่สวนลุมก็จริงแต่ถ้าว่าโดยสถานที่ภายในคือประสูติที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านหน่อยก็คือเกิดเนี่ย ทุกคนเนี่ยก็ต้องเกิดที่ฐานที่7ตรงนี้ ทุกคนเลยเหรอทุกคน เป็นธรรมชาติอย่างนี้ ไม่ว่าชาติไหนศาสนาไหนความเชื่อใดๆก็ตาม เวลาจะเกิดก็ต้องเกี่ยวเนื่องกับศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ ฐานที่7ถ้าว่าโดยละเอียดอีกนิดนึง ก็คือ ปฏิสนธิวิญญาณเนี่ยก็มาที่พ่อก่อน แล้วก็ค่อยมาที่แม่ แปลกไหมล่ะที่โบราณว่าเนี่ยเกิดมาตั้งแต่ท้องพ่อท้องแม่ ไม่เคยเห็นอย่างนี้ไม่เคยฟังอย่างนี้เลยอย่างนี้ เราก็คิดเอ๊ะโบราณก็บัญญัติศัพท์พูดให้มันคล้องจองไปงั้นๆแหละ ไม่จริงหรอก ท้องพ่อแล้วพ่อจะ <laughs> คลอดลูกยังไงอ่ะ ทำไมไม่บอกว่าตั้งแต่เกิดท้องยายท้องแม่ อย่างนี้ยังเข้าท่ากว่าใช่ไหมฮะ แล้วทำไมใช้คำว่าตั้งแต่เกิดท้องพ่อท้องแม่ ไม่เคยฟัง หลวงพี่ณรงค์เทศแบบนี้เลยอย่างเงี้ยโอ้โห ก็เพราะมันจริงเรื่องจริง คือคนที่ท้องก่อนเนี่ยคือพ่อ เอาละเสชักยุ่งแล้ว ก็คือปฏิสนธิวิญญาณเนี่ยเข้าพ่อก่อน เข้า ฐาน7ของพ่อก็เข้าฐานที่1ก่อนนะฮะหญิงซ้ายชายขวา ถ้าเป็นลูกชายก็เข้าปากช่องจมูกขวา ฐานที่1แล้วมาฐาน2ฐาน3ฐาน4ฐาน5ฐาน6แล้วก็มาฐานที่7แล้วพอคุณพ่อก็เลย ไปหาคุณแม่ และประกอบธาตุธรรมกันส่วนหยาบกันเนี่ย ปฏิวิญญาณก็จากฐาน7ของพ่อก็ออกมาแล้ว6 5 4 3 2 1แล้วมาเข้าของแม่ ฐานที่1ปากช่องจมูกนะหญิงซ้ายชายขวา แต่ฐาน2ฐาน3ฐาน4 5 6 7ฐานที่7เนี่ยฮะ แล้วก็นั่นแหละมีการหล่อเลี้ยงธาตุหยาบอะไรก็ว่ากันไปตรงนั้นเลยไหม นั่นจะเกิดเนี่ยก็ต้องเกิดที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ ทุกคน แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกัน ประสูติก็ประสูติที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรัสรู้แหละโอ้ ตรัสรู้ยิ่งต้องใช้ศูนย์กลางกายฐานที่7เลย ภายนอก ใช้อีกที่หนึ่งใช่ไหมฮะแต่ภายในคือศูนย์กลางกายฐานที่7ตรัสรู้ธรรม ศูนย์กลางกายฐานที่7อยู่กลางท้องเหนือสะดือ2นิ้วมือ นะกลางท้องนะ อยู่กลางท้องเหนือสะดือ2นิ้วมือเลย ตอนนี้สำคัญเลย เพราะกว่าจะรู้ตรงนี้ ต้องบำเพ็ญบารมี อย่างน้อยสุดๆเลยนะ20ประสงค์ไขกับแสนมหากัป ไม่มีต่อรองนะ ไม่มีลดราคานะไม่ใช่ว่าโอ้ยหน้าฝนลดราคา เดือน5วันที่5นะเซลล์ 50% อะไรนะไม่มีลดเต็ม <laughs> อย่างนี้อย่างน้อย20ประสงค์ไขกับแสนมหากัปนะ จึงค่อยรู้คำนี้ศูนย์กลางกายฐานที่7 จึงค่อยวางใจถูก เมื่อก่อนวางใจไม่ถูกตรงนี้ไง ถึงไม่ตรัสรู้ธรรมถึงไม่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่พอรู้ตรงนี้ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ก็เลยเข้าถึงธรรมตรัสรู้ธรรม เพราะฉะนั้นนะแค่เราได้ยินว่าศูนย์กลางกายฐานที่7โอ้ บารมีแก่ บุญมาก โอ้บุญมากๆเลยนะพวกเราทุกคนนะ แค่ได้ยินคำว่าศูนย์กลางกายฐานที่7อยู่กลางท้องเหนือสะดือ2นิ้วมือนะ ซึ่งเป็นที่วางใจเราอะ วางใจเป็นที่ตรัสรู้ธรรมอะ พระเจ้าต้องใช้เวลายาวนาน ต้องบำเพ็ญบารมีโอ้สละทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตก็สละนะนับภพนับชาติไปทั่วเลยนะ กว่าจะรู้จักตรงนี้ กว่าจะบอกเราได้อะ เราได้ยินฟรีๆง่ายๆเลยนะโอ้ บุญมากบารมีแก่หน้าอ่อน <laughs> โอ้บุญเยอะเลยนะ รักษาตัวนี้ให้ดีนะศูนย์กลางกายฐานที่7กลางท้องเนี่ยสำคัญมาก แล้วปริพานแหละพระเจ้าปริพานตรงไหน ถ้าว่าโดยสถานที่ภายในก็คือ ก็นิพพานที่ ศูนย์กลางกายฐานที่7อีกแล้ว ศูนย์กลางกายฐานที่7ก็เป็นที่ ละโลกถ้าพูดภาษาบ้านๆนะละโลก ถ้าชาวบ้านทั่วไป เราจะรู้นะว่าก่อนตายจะมี3เฮือก คือหายใจเฮือก1เฮือก2เฮือก3แล้วก็ตายเลย หลายคนก็เคยมาเล่าให้ฟังว่าเคยเห็นนะคนตายปู่ย่าตายายที่เสียชีวิตเนี่ยนะเป็นอย่างนั้นจริงๆเลย3เฮือก แต่บางคนก็เฮือกแรงบางคนก็เฮือกเบาๆก็มีหลายแบบนะ3เฮือกเนี่ยก็เกี่ยวฐานที่7อีกแล้ว เฮือกที่1ปุ๊บก็ฐานที่7ไปฐานที่6อ้าวเกี่ยวเลยนะ เฮือกที่2ก็ฐานที่6มาฐานที่7เฮือกที่3ก็ฐานที่7ออกไปฐานที่6แล้ว6 5 4 3 2 1ไปเกิดแล้ว แต่ถ้าเป็นพระอรหันต์ก็ไม่เกิดเลย ไปสู่อาจจะนิพพานเรียบร้อยเลย นั้นจะนิพพานปรินิพพานก็ดีจะไปเกิดก็ดีจะตายละโลกก็ดีนะ ก็ศูนย์กลางกายฐานที่7อีกแล้ว นั่นสำคัญมากศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้นะ อันถ้าว่าโดยสถานที่ประสูติก็ประสูติที่สวนลุมพินีวัน ตรัสรู้ก็ตรัสรู้ที่พุทธคยา ใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชราเนี่ย ปรินิพพานก็ที่ป่าสารวันกุสินารา นั่นสถานที่ภายนอก แต่สถานที่ภายในที่เดียวเลย คือศูนย์กลางกายฐานที่7ประสูติก็ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรัสรู้ก็ศูนย์กลางกายฐานที่7ปรินิพพานก็ศูนย์กลางกายฐานที่7เห็นไหมเนี่ยสำคัญมากเลย ศูนย์กลางกายฐานที่7กลางท้องเดี๋ยวสะดือ2นิ้วมือนะ ฟังไปจดศูนย์กลางกายนี้ไปด้วยนะโอ้สำคัญมาก ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้นะ สำคัญเลยเป็นที่ แหล่งรวมของบุญบารมีเราเลย เป็นที่รวมของ ที่ประชุมของดวงธรรมภายใน พุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะภายในตรงนี้นะสำคัญมากเลย นี่มาดูประเด็นถัดไปฮะ ประเด็น ซึ่งสำคัญมากเป็นนัยยะสำคัญนะฮะ ในวันประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย เกิดเหตุอัศจรรย์ คือท่านเสด็จดำเนินได้7 ก้าว แล้วก็กล่าวอาสภิวาจา มันก็บอกโอ้ มันจะเชื่อได้ยังไงว่าเดินได้7 ก้าว โอ้ผู้มีบุญบารมีแก่นะเดินได้ ขออภัยที่สัตว์เดรัจฉานน่ะเขาเกิดมาเขายังออกมาดุกดิกดุกดิกได้เลยนะเป็นงูก็เลื้อยได้ เป็นกวางก็เดินได้เป็นงัวก็เดินได้ไหม ไปกระเพกป๊บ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 หนึ่งแล้วก็เดินได้เลยไหม ในขนาดบาปในตัวเยอะขนาดนั้นเป็นสัตว์เดรัจฉานน่ะ ออกจากไข่ก็ดีออกจากครรภ์ของสัตว์นั้นก็ดียังเดินได้ ของ มหาโพธิสัตว์ ท่านมีบารมีแก่เนี่ยทำไมท่านจะเดินไม่ได้7 ก้าวนี่จิบจิบเองนะแค่วอร์มวอร์ม วอร์มวอร์มให้ดูเท่านั้นเองนะโอ้โห เด็กๆเลยฮะ แล้วนี่มีหนำซ้ำยังกล่าวอาสภิวาจา เธอพูดได้อีกอะนั่นบารมีแก่ก็อย่างนี้แหละ ท่านกล่าวว่าอะไรท่านกล่าวว่าเราเป็นผู้เลิศ เป็นผู้เจริญที่สุด ประเสริฐที่สุดของโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีกแล้ว คือไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดสำหรับท่านอีกแล้วท่านประกาศเลย รู้เลยนะบุญบารมีในตัวแก่ขนาดไหนอะ เกิดมาพบวันแรกบอกเลยว่าชาตินี้ชาติสุดท้ายแล้ว ไม่มีเกิดอีกแล้วบายบายเนี่ยโอ้โห ธรรมดาไหมล่ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราไม่ธรรมดานะ เพราะฉะนั้นวันประสูติมีนัยยะสำคัญมากๆอย่างหนึ่ง คือ วัน ประกาศพ้นโลก เป็นวันประกาศพ้นโลกเลย Independence Day นะโอ้โหที่แท้จริงเลยนะ ไม่ใช่ระดับ ประเทศนะ นี่ระดับโลกนะว่าฉันเป็นอิสระ อิสระจากกิเลสอิสระระดับโลกอิสระว่าจะไม่เกิดแล้วชาตินี้ชาติสุดท้ายแล้วเราเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐที่สุดเจริญที่สุดแล้วเห็นไหม ไม่ธรรมดาเลย อันนี้นัยยะสำคัญเลยนะ เป็นวันประกาศวันพ้นโลกในวันประสูติ พอท่านประสูติเสร็จก็อย่างว่านะตาม พุทธบทของท่านนะก็ ของบ้านของเมืองอะไรมา มีมเหสีมีราหุลแล้วก็ออกบวชแล้วก็ทรมานร่างกายตัวเอง6 ปีใช่ไหมแล้วก็ค่อยตรัสรู้ธรรม ในนัยยะสำคัญของ วันตรัสรู้ธรรมซึ่งเป็นหนึ่งในวันวิสาขบูชาเนี่ย ก็คือ ท่านตรัสรู้ธรรมณควงไม้สีมหาโพธิ์ คืออสัตถประพฤกษ์ นะ ปฐมยามก็บรรลุ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ คือระลึกชาติได้ ในยามกลางคือช่วงเวลากลางเนี่ย มัชฌิมยามก็บรรลุ จุตูปปาตญาณ คือรู้การเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ทั้งหลาย ตอนปัจฉิมยามคือช่วงท้ายของเวลาวันนั้นน่ะ วันวิสาขบูชาก็ทรงบรรลุอาสวัคยญาณ คือหมดกิเลสอาสวะกิเลสทั้งหลายสิ้นเลย สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ นิดเดียวก็ไม่เหลือเลยกิเลสนิดเดียวไม่มีเลย หมดเกลี้ยง เพราะฉะนั้นนัยยะสำคัญของวันวิสาขบูชาที่พระองค์ตรัสรู้ก็คือ เป็นวันเข้าถึงวิธีการพ้นโลก วันตรัสรู้คือวันที่ท่านพ้นโลกหรือวันที่ท่านเข้าถึงวิธีการพ้นโลก คนทั้งโลกไม่รู้นะว่าจะพ้นโลกยังไง แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้เลยในวันนี้วันตรัสรู้ธรรมเนี่ย เป็นวันพ้นโลกของท่านเข้าถึงวิธีการพ้นโลกเลยฮะ ว่าต้องหยุดนิ่งเฉยที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ใช่ไหมฮะ ต้องมัชฌิมาปฏิปทาเส้นทางสายกลางกลางไหนก็กลางตัวกลางตรงไหนกลางศูนย์กลางกายฐานที่7ทำยังไงก็หยุดนิ่งในกลางเข้าถึงธรรมตามลำดับเลยฮะ และนัยยะสำคัญของวัน วิสาขบูชาในวันที่ท่าน ปรินิพพานแหละ ปรินิพพานหรือคำว่านิพพานในที่นี้ก็หมายถึงว่า ดับกิเลส หมายถึงความหลุดพ้นจากสิ่งมัวหมองทั้งหลายทั้งสิ้นทั้งปวงเลยฮะ ไม่เกิดและไม่เป็นว่าแต่เกิดการนิพพาน แต่ว่านิพพานนั้นมีสองแบบ แบบที่หนึ่งเรียกสอุปาทิเสสนิพพาน คือ กิเลสดับแต่ชีวิตไม่ดับ คือเป็นพระอรหันต์แต่ว่ายังมีชีวิตอยู่ สองคืออนุปาทิเสสนิพพาน คือเป็นพระอรหันต์แต่ว่าหมดกิเลสแล้วแต่ว่าสิ้นชีวิตด้วยฮะ คือกิเลสดับแล้วก็ชีวิตดับไปด้วยฮะ แบบแรกกิเลสดับชีวิตไม่ดับ แบบที่สองกิเลสดับชีวิตดับ วันที่พระพุทธเจ้าท่านปรินิพพานก็คือแบบที่สองอนุปาทิเสสนิพพานก็คือกิเลสดับแล้วก็ชีวิตท่านดับไปด้วยฮะ นัยสำคัญของการปรินิพพานคืออะไร ก็คือการไปสู่ที่พ้นโลก ไปสู่อายตนะนิพพานนั่นเอง ไปสู่ที่พ้นโลกฮะ ในวันสุดท้ายของท่าน ท่านได้กล่าวปัจฉิมวาจาว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนพวกท่านทั้งหลายว่า สิ่งทั้งหลายที่เกิดมาในโลก มีความเสื่อมสลายเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงบำเพ็ญประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ต้องไปประมาทนะต้องไปปฏิพานนะ พระนิพพานดียังไงก็มีคุณสมบัติคุณลักษณะที่น่าปรารถนา เช่นไม่มีการเกิดไม่มีการตาย เราเกิดเราตายเนี่ยเราก็ทุกข์นะเกิดก็ทุกข์ตายก็ทุกข์เกิดร้อยทุกข์ร้อยเกิด ตายร้อย ทุกข์ทุกข์ตลอดเลยฮะ พระนิพพานก็เที่ยงแท้แน่นอนไม่ผันแปร ถ้าอะไรเปลี่ยนแปลงก็ไม่ดีฮะเดี๋ยวแก่เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวไม่ดีฮะแต่พระนิพพานท่าน คงที่เลยฮะ เที่ยงแท้แน่นอนไม่ผันแปรพระนิพพานไม่ถูกปรุงแต่งด้วยขันธ์ห้า ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่แก่ไม่เฒ่าไม่อะไรเลยฮะไม่โอดไม่โอยนะ ไม่หนุ่มสาวก็สดชื่นพอแก่เฒ่าโอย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  ไม่ไหวแล้วอะไรนะ พระนิพพานได้ประเสริฐนะ ไม่มีสิ่งใดยิ่งกว่าเป็นบรมสุขเลยสุขอย่างยิ่ง นี่เป็นลักษณะหรือคุณลักษณะของพระนิพพานบางประการเอง พระนิพพานเนี่ยน่าไป แต่ว่าโดยนัยยะ สำคัญของวันวิสาขบูชาคือ วันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานวันประสูติก็คือวันประกาศพ้นโลก วันตรัสรู้ก็คือวันเข้าถึงวิธีการพ้นโลก วันปรินิพพานก็คือวันไปสู่ที่พ้นโลก นี่นัยยะสำคัญตรงนี้นะ แล้ว ว่าโดยนัยยะสำคัญต่อชาวพุทธ นะเราชาวพุทธหรือเป็นสาธุชนทั้งหลายเนี่ย เกี่ยวอะไรกับเรา ในวันประสูติซึ่งเป็นวันประกาศพ้นโลกเนี่ย เราสาธุชนทั้งหลายก็ควร ประกาศที่จะไปพระนิพพาน และประกาศเป็นชาวพุทธเป็นพุทธมามกะ คือบางคนชาวพุทธสาธุชนบางคนเนี่ยอาย ไม่กล้าประกาศตัวเป็นชาวพุทธ ไม่กล้าบอกจะเป็นพุทธ อย่าอายเลยพุทธเนี่ยโอ้โหสุดยอดแล้วพุทธศาสนาเป็นศาสนาผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะ ประเสริฐสุดแล้ว ทนต่อการเวลาทนต่อการพิสูจน์มีเหตุมีผลที่สุดเลย นักวิทยาศาสตร์เอ่ยใครเอ่ยในโลกเนี่ยก็ยอมรับเยอะแยะมากมายเลย ทำไมเราอุตส่าห์มีบุญมาเป็นชาวพุทธทำไมเราไม่กล้าประกาศตัวเป็นพุทธ ศาสนาอื่นเขายังประกาศตัวเป็นพุทธเลยนะแต่งตัว ยังประกาศเป็นคนในศาสนาเขาเลยแต่งตัวแบบคนศาสนาเขา ชัดๆเลยนะ เราชาวพุทธเราอาย พระก็ไม่ห้อยบอกเป็นพุทธก็ไม่กล้าพูด จะไหว้พระก็ไม่กล้า ได้อย่างไรไม่ได้นะ ในวันวิสาขบูชาแล้วนะวันแต่ตอนนี้ไปนะเราจะเป็นชาวพุทธเต็มเลยเจอพระต้องไหว้ บางคนบอกว่าพระบางองค์ไม่ได้ไหว้ว่าไหว้ไปเถอะ เราไหว้ พระสงฆ์เป็นสังฆทานไง องค์นั้นท่านเป็นตัวแทน เมื่อเราตักบาตรเนี่ยทำไมพระพุทธเจ้าบอกเราตักบาตรใจเป็นสังฆทานได้บุญนับไม่ถ้วน ก็คือองค์นั้นรูปนั้นที่เราใส่บาตรเนี่ยเป็นตัวแทนของสงฆ์ทั้งประเทศเป็นตัวแทนของสงฆ์ทั้งโลกเป็นตัวแทนของสงฆ์ทั้งจักรวาลเป็นตัวแทนของสงฆ์ทั้งอนันตจักรวาลเลย แล้วเราตักบาตรเนี่ยองค์เดียวถึงได้บุญมหาศาลไง แล้วเราเจอพระปุ๊บเราไหว้เลย องค์นั้นแหละเป็นตัวแทนของพระสงฆ์ทั่วทั้งจักรวาลอนันตจักรวาลเลยเป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอะไรเงี้ยนะต้องนึกแบบนี้เลยเป็นตัวแทนของพุทธพระธรรมพระสงฆ์โอ้โหเป็นตัวแทนของพระรัตนตรัย เป็นชาวพุทธนั้นไหว้เลยเป็นบุญกุศลแล้ว นะอยู่เมืองไทยเนี่ยโอ้โหแต่จริงๆนะไปไหนมาไหนไม่ค่อยเห็นโยมคนไทยไหว้อะไร พอไปต่างประเทศเนี่ย เจอคนต่างประเทศไหว้ โดยเฉพาะชาวศรีลังกาเนี่ยมากราบกับพื้นเลยนะ อยู่ตรงไหนก็ตามทีเดินตรงไหนเนี่ยมากราบหลวงพี่กับพื้นเลยนะ แล้วก็ถามดูนะเขาทำงี้เป็นปกติ เจอพระที่ไหนก็ไหว้เจอพระที่ไหนก็กราบ นั่นเราเป็นชาวพุทธนะ ต้องประกาศตัวเป็นชาวพุทธเลย เราจะไปพระนิพพานนะ นัยสำคัญของชาวพุทธในวันตรัสรู้ธรรมของพระพุทธเจ้าซึ่ง เป็นวันเข้าถึงวิธีการพ้นโลก เราชาวพุทธก็ควรเข้าถึงวิธีการพ้นโลกด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา เราชาวพุทธเราต้องรู้จักให้ เราชาวพุทธต้องรู้จักรักษาศีล เราชาวพุทธต้องรู้จักเจริญภาวนา รายละเอียดตรงนี้ก็ไม่ขยายความนะฮะเราไปศึกษาเอา นัยสำคัญต่อชาวพุทธในวันปรินิพพานก็คือ ไปสู่พ้นโลกเนี่ยไปสู่ที่พ้นโลก เราชาวพุทธก็ต้อง ขวนขวายที่จะหาทางพ้นจากภพสามไปสู่พระนิพพานให้ได้ ไม่ใช่อยู่ไปวันๆอยู่ไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะ ไม่ได้เลยนะ นั้นสรุปว่าด้วยความสำคัญนัยสำคัญต่อชาวพุทธในวันวิสาขบูชาเนี่ย วันวิสาขบูชาเป็นวันประสูติก็คือวันประกาศพ้นโลก เราชาวพุทธก็ต้องประกาศจะไปพระนิพพาน ประกาศตนเป็นชาวพุทธ นะทำตัวให้รู้เลยว่าเราเป็นพุทธ วันวิสาขบูชาเป็นวันตรัสรู้ เราซึ่งเป็นการเข้าถึงวิธีการพ้นโลกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เราก็ต้องเข้าถึงวิธีการพ้นโลกด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา หรือเป็นนักบวชก็ต้องศีลสมาธิปัญญามาเป็นศีลสมาธิปัญญาให้มากขึ้นมากขึ้นเลย วันวิสาขบูชาเป็นวันปริพานที่พระเจ้าท่านไปสู่ที่พ้นโลก เราชาวพุทธก็ต้องขวนขวายหาทางพ้นจากภพสามพ้นโลกไปสู่พระนิพพานให้ได้ เนี่ยสำคัญมากนะ ในวันวิสาขบูชาเนี่ยเรามีหน้าที่ต้องทำเยอะแยะมากมายนะไม่ใช่ระเหยลอยชายนะไม่ใช่ว่าแค่ไปวัดไปเวียนเทียนอะไรแค่นี้ไม่ใช่แค่นั้นนะ เรามีภารกิจต้องทำเยอะเลยไหม เยอะมากๆนะ เราชาวพุทธเราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วแม้ระดับหนึ่งก็ตามทีนะ แต่เราก็ต้องขวนขวายที่จะต้อง ทำสิ่งเหล่านี้นะ ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาทำไปเรื่อยเลยโดยเฉพาะการเจริญภาวนา นั่งสมาธิได้ทุกวันเลยให้แน่นเหนียวนะ เอาใจจดศูนย์กลางกายได้ กว่าจะพระเจ้าจะได้รู้จากศูนย์กลางกายได้จิตเห็นไหม ต้องขวนขวายต้องบำเพ็ญกุศล บารมี10 ทัศโอ้มากมาย20ประสงค์ใครกระแสไม้ขาดไหมแล้วเรารู้อย่างนี้ต้องหยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายแต่ที่7ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก หยุดนิ่งเฉยหยุดนิ่งเฉยเบาสบายมีสติมีสบายมีความสม่ำเสมอมีการสังเกตปรับปรุงไปเรื่อยๆนะหยุดนิ่งที่ฐานที่7เรื่อยไป เราถึงจะเป็นชาวพุทธที่แท้จริงเป็นชาวพุทธที่น่ายกย่อง เป็นชาวพุทธที่สมบูรณ์เป็นชาวพุทธที่รู้คุณค่าว่าพุทธศาสนาเนี่ยให้คุณกับเราจริงๆเป็นประโยชน์กับเราจริงๆให้คุณกับคนทั้งโลกจริงๆเราจะภูมิใจในความเป็นพุทธ เราจะเข้าถึงพุทธะภายใน เข้าถึงพระพุทธเจ้าภายในเข้าถึงองค์พระภายใน เข้าถึงความสุขภายในจะรู้เลยว่าอ๋อพุทธศาสนาดีอย่างนี้นี่เองประเสริฐอย่างนี้นี่เอง ยอดเยี่ยมอย่างนี้นี่เอง เราจะภูมิใจสุดๆปลื้มใจสุดๆเลยนะ ท้ายสุดนี้ที่ทุกท่านได้ตั้งใจ ฟังธรรมในวันวิสาขะในช่วงเทศกาลวิสาขบูชาเนี่ย เราทุกท่านมีความเจริญรุ่งเรืองให้เรารู้แจ้งโลกรู้จักความพ้นโลกรู้จักการหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกทางธรรม มีความสุขความเจริญ ให้รู้แจ้งเห็นแจ้งเข้าถึงธรรมได้โดยง่ายแตกฉานในวิชาธรรมกายได้โดยง่าย ตราบถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกประการเทอญ ขอเจริญพรนะฮะ